ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่า TDS สมัยเนี่ย art style มันนะฮะ มันดู ass มากๆ คือสมัยก่อนแบบ oh my god Solar Eclipse นี่คือแบบปกโคตรขลังอ่ะ มี Blade waifu มัมมี่ออกมาเต็มเลยอ่ะ หรือว่าจะเป็นยุคแบบ Frost Invasion ก็แบบโคตรเท่เหมือนกัน แต่ยุคนี้คือแบบ เกมมือถืออ่ะ โอ้ commander เราปลิวไปแล้วอ่ะกระเบิดนิวเคลียร์มันยิงโคตรแรงเลยอ่ะ อะไรไม่รู้แม็กเต็มไปหมดเลย ไอ้ปกที่แล้วก็เหมือนกัน scout แบบชี้ ซอมบี้มาแล้วอ่ะ แต่เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะ วันนี้กลับมาอยู่กันใน TDS นะฮะเพราะว่าเขามีอัปเดตใหม่มา ซึ่งเป็นอัปเดตที่สำคัญมากๆ เพราะว่ามันเป็นอัปเดตที่เปลี่ยนระบบเกมไปแบบเยอะมากๆเลย โดยระบบนั้นนะฮะคือ Skill Tree คือตอนนี้ถ้าเกิดเราอยู่ในล็อบบี้เนี่ยเราจะสามารถกดตรง skill นี้ได้ UI คงจะคุ้นๆ ซึ่งใช่แหละ คุณคิดถูกแล้ว พี่แกก๊อปเพชรโกมาเต็มๆ แต่อธิบายง่ายๆ skill tree นี้มันจะแบ่งเป็นประมาณ 4 สาย โดยพออัพไปแล้วเนี่ยมันทำให้ตัวในแนวนั้นนะฮะโดน buff มากขึ้น แล้วก็จะทำให้เก่งขึ้น โดยการอัพเนี่ยก็จะใช้เงินในเกมอะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ผมมี 60,000นะ น่าจะอัพได้เต็มมั้ง ผมคิดว่าน่าจะเต็ม ผมไม่รู้ว่าไปสายไหนก่อน ผมเอาทุกสายเลยแล้วกัน อันนี้ Accelerator นะฮะทำให้ skill cooldown เร็วขึ้น น่าจะหมายถึงทุกตัวนะ โอเค เอามาก็ได้ อ๋อ มันอัปเกรดได้เรื่อยๆ สามารถอัปเกรดได้ 25 ขั้น แล้วพออัพไปเรื่อยๆ มันจะปลดล็อกช่องต่อไปใช่ไหม โอ้โห นี่มันฟาร์มหนักมากเลยอะดูเงินผม เงินผมเริ่มไหลแล้ว อ่ะ กดไป นี่ปลดล็อกแล้ว ต่อไปก็จะมี expand barrack ทำให้พวก unit แนว spawn เนี่ย สามารถ spawn ได้เร็วขึ้น 1%ข้างบนนี้คือทำให้ logbook ก็คือฟังก์ชันเสริมสำหรับโหมด sandbox นะฮะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจสามารถไปดูได้นะ drop ได้บ่อยขึ้น 1ก็ดูน่าสนใจนะ ผมเอานี่บ้างแล้วกัน อันนี้คือแบบขาย tower แล้วได้เงินมากขึ้น ดูไม่มีประโยชน์นะ แต่ลองอัพดู เหมือนเดิมใช่ไหม25 ขั้นก็ต้องอัพไปแบบสัก 10 ขั้นก่อน มันถึงจะแบบถึงจะไปสายต่อไป ใช่ Bigger Budget ทำให้เงินเริ่มต้นเพิ่มขึ้น 1% stack ได้ใช่ไหม แน่นอน ก็ดูดีอยู่นะ เพราะว่าเงินเริ่มต้นเราเนี่ย ถ้าเกิดเยอะแล้วก็สามารถวางฟาร์มวางตัวป้องกันได้ดีขึ้น อันนี้จะเป็นเพิ่มระยะ อู้นี่น่าจะเก่งนะเนี่ย อันนี้คือแบบถ้าเกิดเราอัพเต็มเนี่ย 25 stack โอเค 20 ทีละ 0.5 ก็จะกลายเป็น 10% Fortify ทำให้ฐานเราอึดขึ้น ไร้ประโยชน์เป็นว่านี่มา เงินผมหายไปแบบ 30,000แล้วนะ <laughs> กินโคตรเยอะอ่ะไอ optic นี้เพิ่มมาแล้ว แล้วก็มีแบบมีการเพิ่ม damage ของระเบิดมานะฮะระเบิดอะไรเพิ่มอีกทีละ10นะเงินผมไปหมด อ๋อ แล้ว skill tree มีแค่นี้เหรอ สรุป โอเค มันก็ไม่ได้ฟาร์มนานมากนะ ถ้าเกิดคุณมีสัก 150,000น่าจะปลดล็อกได้หมดอยู่ อันนี้คืออะไร skill debuff ที่ติดกับตัวศัตรูจะอยู่ได้นานขึ้น 1%โอเค ดี อ๋อแล้วแบบมันจะต้องอัพ2อันนี้เป็น10อันแล้วมันถึงจะปลดล็อกข้างล่างเงินผม RIP จังหวะนี้ กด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 รัวๆโอ้ precision ทุกๆศัตรูตัวที่39ที่ Tower เราตีเนี่ยจะได้รับ damage critical ซึ่ง damage critical จะแรงกว่าปกติ 25% เอาเป็นว่าตรงนี้แบบตรงข้างล่างนี้สุดสายแล้วไปดูข้างบนมันบ้าง เพิ่มเงินที่เราได้ต่อ wave ไอ้สายนี้ดูจะมีประโยชน์สุดนะไอ้สายซ้ายบนเนี่ยเพราะว่าแบบยังไงเงินก็สำคัญอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นก็นะต่อไปมันจะเป็นอะไรอัพอีก เวรกรรมเงินผมหมดแล้วไอ้ skill tree นี่มันกินเงินเยอะจริงๆเนี่ยโอ้โห แต่เป็นว่าหน้าตารวมๆมันก็ประมาณนี้นะก็จะเกิดขึ้นไปข้างบนเนี้ยมันน่าจะเป็นสายเกี่ยวกับเลือดเป็นหลักและส่วนอันนี้ก็ barrack แล้วไอ้นี่ก็ตัวพวก sniper อะไรประมาณนั้นอธิบายแบบง่ายๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเราอัพมาแล้วลองไป เล่นดูจริงๆกันนิดนึงแล้วกันนะเดี๋ยวเอาไอ้ precision ไปด้วยเพื่อความโหดที่มากขึ้นแล้วก็budget เพิ่มอีก หลักๆเอาเป็นเซตประมาณนี้แล้วกันเรามีตัวตีระยะไกลนะฮะซึ่งเป็นตัวระเบิดนะน่าจะดีแล้วก็อะไรประมาณนั้นซึ่งตอนนี้เรามีเงินมากขึ้นนะฮะจาก600กลายเป็นแบบ666นะเรียกได้ว่าเลขสวยมากแล้วก็สามารถวางแบบ Golden Cowboy ได้โดยที่เงินได้หมดตัวไปก่อนแต่ถ้าเกิดเราจะทำให้มันมีประโยชน์จริงๆเนี่ยผมว่าเราต้องอัพ Bigger Budget ให้เต็มนะมันถึงจะแบบได้ extra มาสัก100อะแล้วก็จะแบบจะมีประโยชน์มากกว่านี้ โอ้โหแต่ระยะนี้มันโกงมากเลยเนี่ยท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจว่า Golden Cowboy มันเพิ่มระยะหรือเปล่านะแต่ผมว่าไม่อะแต่ว่าเนี่ย คือเวลแบบเวลหนึ่งนะพี่แบบระยะกินไปประมาณครึ่งแบบ แล้วก็ wave clear ผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มมาเท่าไหร่นะมันเหมือนจะเยอะอยู่มั้งจาก400กลายเป็น458หรือเปล่า สงสัยจะใช่ แล้วก็ต่อไปนะฮะลองวาง mortar กันบ้างโอ้โหนี่ mortar เวลแรกอะเนี่ยมันทั้ง map อะเวล2อะ oh my god แล้วก็ตอนนี้เราโดนตัวนี้ล่อมานิดนึงไม่เป็นไร ไหวอยู่เยอะขนาดนี้ไม่ไหวได้ยังไงอะ minigun ก็แบบ มันก็ไกลอะนี่ไม่ได้วางดีเจนะยังไม่ได้วาง คือแบบทุกอย่างมันดูเวอร์ไปหมดเลยอะ เดี๋ยวเราลองแบบลองวางดีเจกันบ้างดีเจเวลแรกนะฮะวางเข้าไป ดีเจระยะก็จะเพิ่มเหมือนกันใช่ไหมถือว่าดี ผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่เคยลงโหมด Fallen ที่ง่ายขนาดนี้มาก่อนนะคือแบบปกติ Fallen Shield เนี่ยมันจะมาประมาณเนี้ยแต่ตอนนี้จบแล้ว <laughs> คือแบบมันระยะไกลมันแบบเงินเยอะแล้วก็ blah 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 TDS กลายเป็นเกมที่แบบง่ายขึ้นประมาณ20%แล้วก็ตอนนี้ Fallen King มาแล้วนะฮะซึ่ง Fallen King เริ่มโดน damage ตรงโค้งนู้นนะปกติมันจะผ่านโค้งก่อนแล้วค่อยโดนอ่ะล่ะจังหวะนี้ค่อนข้างจะสุดยอดมากผมไม่ได้ change commander นะฮะขี้เกียจนะเกม lag กระจุยกระจายเลยอ่ะ ตอนนี้ทุกตัวยิงแบบยิง Fallen King หมดแล้วระยะมันเยอะมันสามารถโฟกัสได้แบบไกลมากตอนนี้มิกูเป็นสายม่วงอยู่นะผมสับกลับจากสายเขียว ไปเข้าไปรัวๆว่าแต่สายล่างนี่คืออะไรนะอ๋อนี่เป็นไอ้ skill tree ที่บอกเมื่อตอนนั้นอ่าฮะ นั่นแหละ นะ ประมาณ โค้งตรงนี้ตาย ปกติจะต้องมาแถวๆนี้ สรุปภาพรวมสำหรับอัปเดตนี้นะฮะ มันก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ก็ดีสำหรับผู้เล่นนะ เราจะสามารถแบบผ่านโหมดอะไรได้ง่ายขึ้น แต่ในทางกลับกันอีเวนต์ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะยากขึ้นเหมือนกันนะ เพราะว่าเรามี perk พวกนี้แล้วไง ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดพอสมควร แต่ผมเชื่อเลยนะฮะว่าถ้าเกิดมันมีคลิปสอนแบบสอนผ่านโหมดอะไรในอนาคตเนี่ย ทุกอย่างมันจะดูซับซ้อนมากขึ้นมากๆเลยนะ เพราะว่าทุกคนมันมีแบบมันมีนี่หมดแล้วไงต้องแบบต้องบอกรูปแบบอัพนู่นอัพนี่ไปกี่ที ก็อาจจะงงเข้าไปใหญ่นะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ขยันฟาร์มเนี่ยก็ไม่มีปัญหามากนะอ่ะก็ถ้าเกิดได้ชมมีความเห็นยังไงนะฮะก็สามารถมาบอกกันได้แล้วกันนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมลาไปละบ๊ายบาย